หึ อะไรวะ อ๋อ นึกว่าใครแป๊บนึงนะ มันใส่ชุดเลียนแบบกูเหรอ โอ้โหเฮียอะไรวะ เลียนแบบกันว่า สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน ก็แบบเอ่อไม่ได้อัดคลิปเหมือนเดิมอีกแล้ว เพราะว่าผมแบบเพิ่งได้คอมใหม่ไงทุกคนเออได้คอมใหม่มาก็แบบ ยังไงอะมันอาจจะลื่นขึ้นนะครับเออช่วงนี้ผมก็อาจจะแบบมาล่าค่าหัวบ้าง หรือว่ามาทำแบบไล่ฆ่าคนเออล่าค่าหัวกับไล่ฆ่าคนมันก็เหมือนกันนั่นแหละเออใช่เออได้ข่าวว่า Blox Fruits เนี่ยมันอัปเดต สิบเจ็ด part สองตั้งแต่นานแล้วนะ แต่ผมก็แบบยังไม่ได้ทำดาบอะไรเลยนะครับอืมไม่รู้ว่ามัน drop ดาบอะไรมันแรงขึ้นบ้างนะ ผมก็ไม่รู้นะ แต่เท่าที่รู้เลยว่า ดาบที่สายเติมเนี่ย มันอาจจะแรงขึ้นแน่นอนครับทุกคนก็คือดาบตัวนี้แหละเออเนี่ยเนี่ยดาบโยรุนะครับทุกคนอัปเดตใหม่มามันก็จะเปลี่ยนเป็นสีใหม่เนี่ยสีแบบเอฟเฟกต์ของดาบอะครับทุกคนมันเท่ขึ้นกว่าเดิมนะแล้วผมก็แบบคิดออกด้วยว่ามันก็อาจจะแรงขึ้นกว่าเดิมอ่ะเนาะเออมันก็เปลี่ยนมากมายมากๆเลยแหละเนี่ย มันเปลี่ยนสีใหม่นะครับก็เท่ขึ้นกว่าเดิมนะ ว้าวว้าวเหี้ยโคตรเท่เลย แต่ คอมใหม่มันลื่นจริงๆ <laughs> บอกไว้เลยว่าผมได้คอมใหม่เนี่ยกูจะได้ฆ่าแม่งยับเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าดาบตัวนี้มันจะแรงขึ้นไหมมันก็แรงขึ้นอยู่แหละเออใช่จะได้ฆ่าแบงยับเลยเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้พวกโง่โอ้โหแม่งกูนึกว่ายี่สิบสาม เอ็ม <laughs> เป็นซื่อมันนี่ว่าหลอกลวงว่ะไอ้เวทเนี่ยอยู่ในนี้ก็ค่าหัวประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบห้า ผมก็ตึงกว่าเพื่อนนะครับแบบ สี่ เอ็ม อ่ะเนาะเออ เห็นแล้วหนึ่งตัว ดาบตัวนี้ผมไปหัดเล่นมานะครับทุกคนโคตรตึงเลย ว้าว ว้าว แตกเจ็บนะครับเจ็บนะไม่หนีก็เจ็บนะตายนะตายนะกูตาย เออว้าวว้าวเพ่งคนนี้น่าจะยี่สิบเจ็ด เอ็ม มั้งเนี่ย ไม่ใช่นี่ว่า เอ้ยใช่ใช่ สี่ เอ็ม มาแต่ไหนวะเนี่ย โอ้เฮียลุมอ่ะกระจอกใช่ไหมลุมจัดทุกคนดูดิเขาลุมอ่ะ สองหนึ่งนะเมื่อกี้เออมึงเจอกูแน่โง่ มาดิพวกโง่ มาดิ มาดิครับ มาดิครับมึงมามึงมา
Nope.
แล้วมึงมาแต่ไหนเนี่ย มึงตายไปซะ มาดิ อุ้ยผลสายฟ้าว่ะ คนนี้ สี่จุดสาม เอ็ม นะครับเยอะกว่าผมประมาณ สามแสน เอ็ม เออ เยอะก็ไม่กลัวหรอกนะมาดิเยอะหรอเยอะนักหรอฮะไม่กลัวหรอก มาดิมึงมา กูคึกเขิมแล้วจังหวะเนี้ยได้ความใหม่คุกเขิมจัด คึกเขิม เขาหนีผมอ่ะทุกคน แตก เฮ้ยไม่ตายเกือบตาย อุ้ยไม่ไม่หลบเล่นผลสายฟ้ามันโกงมากๆเลย มึงมาดิโง่มึงจะไปไหนมันหนีผมมาครับทุกคนมันหนีกูโอ้โห แม่ง ฆ่าได้ไหมเนี่ย ผลสายฟ้ามันหนีได้ง่ายมากๆไอ้เบ้ กูน่าจะตีมันให้ตายตั้งแต่แรกเนาะ มึงจะไปไหนล่ะมึงมานี่ซะ อ้าวได้นะได้นะอันนี้มาจากไหนเนี่ยมึงเสือกนักหนาเหรอมึงเนี่ย เสือกเหรอมึงเสือก นักหนาเหรอฮะมึงเจอกู
Nope.
เออ เอ้ยกูเจอร้านอีกแล้วอะ <laughs> แม่งร้านสองตัวเลยเมื่อกี้ อะไรอะไรมึงทำเหี้ยอะไรนะมึงทำเหี้ยอะไรของมึงนะเพื่อน ว้าว ดาบโยโรมันแรงขึ้นกว่าเดิมครับ น้องชายเคยเล่นเปล่า นี่ อู้ damage สองพันเลยนะเอาเรื่องนะดา damage แรงอยู่นะ มึงมานี่ซะ ไม่ไหวแล้วอ่ะไม่ได้ตัวค่ะเอ้ยมันตาย มันตาย อ้า มันหนีกู มันหนี ไอ้โง่ มันจุกไปเกินกูไม่ไหวแล้วอ่ะเหี้ย มึงมามึงเข้ามามึงเข้ามา มึงเข้ามาสิมึงมาเลยเนี่ยมึงเจอกูสตันแน่นอนโง่ มึงมาดิมึงมาดิ มึงมาดิ มึงมา มึงเข้ามา มึงมา มึงมา มึงตาย ไม่ไหวแล้วมึงมึงตายเถอะกูขอร้องมึงตายให้กูเถอะ เหลือติ่งเดียวก็ไม่ตายให้กูสักทีน้อง ไม่เป็นไรเพื่อนตายตาย มึงตาย เออเหี้ย กูจะตาย เจอฝั่งมาริฟอร์ดทุกคน สามจุดห้า ล้านอ้าว มาครับน้องทรายมาเลยครับเอาหายไปไหนวะเอานั่นไง มาดิครับ มาดิครับน้องชาย เอาเอาเอาเฮียเฮีย ไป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 เล่นผลหนุดเล่นผลเอ่อบิ๊กมัมนะเมื่อกี้ เกือบตายมันซะแล้ว เฮ้ยมันลุมสองตัวว่ะ มันลุมสองครับทุกคนไม่แฟร์เลยว่ะอะไรอะไรวะ อ้าว เสร็จกูกูจุดไปลาดแป้งหมด ลาดเลย ลาดเลยละกันนะ ขอลาดหน่อยนะเพื่อน ขอลาดเถอะเพื่อน อ้าวกด skill ไม่ทัน
Nope.
ว้าว ว้าวว้าวว้าว เอ้า รู้สึกว่ามันไม่แฟร์เลยว่ะทุกคน เมื่อกี้แบบผมฆ่ามันแบบได้ค่าหัวหนึ่งหมื่นกว่า พอมันฆ่ากูกูเสียค่าหัวสองหมื่นนะเมื่อกี้อะไรวะ ผมฆ่าคนนี้ผมได้ค่าหัวหมื่นหกเอง แต่มันฆ่ากูได้สองหมื่นเฮ้ยแต่มันฆ่าผมมันฆ่ามันมันได้สองหมื่นค่าหัว ไม่แฟร์ว่ะ จี เอ็ม อะไรวะ จี เอ็ม แกล้งผมหรือเปล่าวะ เดี๋ยวเรา re เซิร์ฟกันนะคนเซิร์ฟนี้มันก็มีแต่คนเก่าๆเดิมๆแล้วมันลุมกันนะเออมันไม่สนุกเป็นลุมกันนะใช่ไหม เจอลุมตลอดเลย เอ้า เย็ดเคเจอแบบเซิร์ฟเดิมเหรอเนี่ย อะไรวะ ไม่เป็นไร พอดีจะมาแก้แค้นพอดีเลย ได้ฆ่าแม่งพวกเคียเนี่ย เฮ้ยเปลี่ยนผลเล่นดีดีกว่าทุกคนผมว่า อะไรวะใครมาประกาศแค่นี้วะ พ่อใหญ่บ้านพ่อใหญ่บ้านมาประกาศยังพ่อใหญ่บ้าน โอเค ไม่มีผลอะไรเล่นเลยทุกคนเอาผลสั่นนี่แหละเล่นเลยใช่ ราคาหัวด้วยผลสั่นแล้วก็ดาบโยรุนะครับอืมลุย ลุยลุย ลุยเลยลุยเลย ลุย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 
Nope.
ลุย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 เฮีย ว้าว ผลโมจิโอ้ ผลโมจิถ้ามันตื่นผมบอกไว้เลยว่าโคตรโกงฮะ หรือมันตื่นหรือยังวะยังไม่ตื่นมั้งเออ ถ้ามันตื่นมันก็จะโกงเฮ้ย ลืมสุ่มผลเนี่ยเรามาสุ่มผลลองดูดิ เผื่อได้ผลเอามาแบบมาล่าค่าหัวได้นะครับ ว้าว ผล ลูฟี่ เก็บไว้ดีกว่า เพราะว่า ในอนาคตข้างหน้ามันอาจจะแรงนะครับ หรือว่ามันอาจจะโกงนะ เพราะว่ามันยังยังไม่มีเกลือสี ถ้ามันมีเกลือสีก็อาจจะโหด แล้วก็ได้ข่าวว่าอนิเมะเนี่ย ผลลูฟี่มันจะมีตื่นด้วยก็ ตึง เออ มันต้องตึงแน่นอนแหละกูว่ามันโคตรโหดเลยแหละ ถ้ามันตื่นผลเนี้ย ทิ้งแม่งเลย กูเจอแล้วหนึ่งตัว กูเจอแล้วหนึ่งตัว เอ้า ไม่เปิด พี พี ได้ไงวะ ไม่ได้เปิด พี พี เปิด จี พี ซะไอ้โง่ ว้าว มามามา มาเลยมาเลย เฮ้ย โอเคทุกคน ผมดูทรงแล้วครับว่า ถ้าผมแบบลากไปเรื่อยๆแบบเนี้ย มันคงจะแบบ จากค่าหัว สี่ เอ็ม จนเหลือ สาม เอ็ม อะครับ อืม ดูดีก็ ถ้าผมลากอีกตาหนึ่งผมแบบค่าหัวลดลงมา เหลือ สี่ เอ็ม ห้า ห้าพันเลยนะ ผมก็เลยแบบไม่ลากดีกว่านะครับ ถ้าผมลากคือแบบ เสีย เออ สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ไปแล้ว